สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยซึ่งเมื่อวานก็อาจจะเข้มข้นและก็มีประเด็นที่พวกเราต้องตามกันต่อถามว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหมในมุมผมถ้าเกิดมองเกมขาดหรือว่าเราเข้าใจปัญหาที่ต้นตอเนี่ยเราจะรู้ว่านี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นที่สโมสรและก็สมาคมเนี่ยต้องเปิดใจคุยกันเพื่อให้เห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ว่าไทยลีก1ไม่ได้ทิ้งไทยลีก2และก็ไทยลีก3อย่างที่บางส่วนเข้าใจแต่ว่าณตอนนี้ข้อมูลจากการประชุมเมื่อวานเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าสื่อมวลชนอย่างผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปและก็เขาไม่ได้เปิดให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปรับทราบด้วยเนื่องจาก meeting ในครั้งนี้เพิ่งเป็นครั้งที่2และหัวข้อในการประชุมเนี่ยมันก็บอกชัดเจนว่าเป็นการหาแนวทางแล้วก็ศึกษาเวิร์กช็อปในการขอบริหารจัดการลีกเองของสโมสรทั้ง16ทีมเอาเป็นว่าจริงๆผมไปสืบมาให้แล้วนะครับเนื้อหาในที่ประชุมเนี่ยยังไม่ได้สะเด็ดน้ำแต่ก็พอมีโครงสร้างให้เห็นเกี่ยวกับแกนความคิดหลักที่มันต้องสื่อสารให้เข้าใจโดยรวมนะครับว่าแฟนฟุตบอลไทยเนี่ยยังไม่ต้องตื่นตระหนกแล้วก็ลองคิดตามที่ผมพูดซึ่งในที่ประชุมเนี่ยก็มีการยกตัวอย่างวิธีการหาเงินรูปแบบต่างๆโมเดลธุรกิจจะเป็นยังไงที่มันจะไม่เหมือนเดิมกับปัจจุบันที่ทำอยู่แล้วการประชุมเนี่ยก็ไม่ใช่การประชุมลับนะครับเพราะว่าตัวแทนของสมาคมเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับฟังได้เพราะในมุมของสโมสรเนี่ยเขาอยากหารือกันเองในฐานะคนทำทีมเพื่อขอมติและก็จะนำเสนอเรื่องนี้ไปให้สมาคมตัดสินใจซึ่งคุณนวลพรรณ ล่ำซำในฐานะนายกสมาคมก็ต้องจัดประชุมสภากรรมการแล้วก็เซ็นลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเหมือนที่16สโมสรได้คุยกันเมื่อวานที่ผ่านมาและผลโหวตก็ออกมาว่าเสียงส่วนใหญ่11สโมสรเนี่ยก็ประกอบไปด้วยบุรีรัมย์ BG ปทุมเชียงรายยูไนเต็ดราชบุรีลำพูนวอริเออร์ประจวบอุทัยธานีสุโขทัยน้องใหม่อย่างพลังการรวมถึงอยุธยายูไนเต็ดและก็ชลบุรี FC ซึ่งกระบวนการหลังจากประชุมเสร็จเนี่ยทุกสโมสรก็ต้องส่งหนังสือเข้าไปที่บริษัทไทยลีกเพื่อรวบรวมไปให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าจะเห็นควรไหมกับการที่สโมสรส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะขอเปิดบริษัทใหม่ขึ้นมาโดยมีสโมสรทุกทีมร่วมบริหารจัดการโดยที่มีสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เป็นหุ้นส่วนในบริษัทนี้ด้วยก่อนที่ช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีความเคลื่อนไหวจากบางสโมสรนะครับที่อาจจะลังเลหรือว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ซึ่งก็มีนครราชสีมาซึ่งเป็นทีมเดียวนะครับที่ไม่ได้เข้าประชุมในช่วงเช้าเพราะบอกว่าติดธุระและก็มองว่าการเอาลีกมาบริหารเองเนี่ยมีความเสี่ยงเวลากระชั้นชิดเกินไปพวกเขาอาจจะยังศึกษาไม่เพียงพอเลยขอปฏิเสธแนวทางนี้ขณะที่ลำพูนเป็นหนึ่งในทีมที่เห็นชอบกับแนวทางนี้ในการประชุมช่วงเช้าแต่กลายเป็นว่าในช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยก็ขอเปลี่ยนใจโดยส่งหนังสือไปถึงไทยลีกเช่นเดียวกับระยอง FC ที่เป็นหนึ่งใน2ทีมร่วมกับการท่าเรือซึ่งไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางนี้เพราะมองว่าควรจะศึกษารายละเอียดให้ดีกว่านี้แล้วก็อาจจะเป็นความเสี่ยงเกินไป ในการที่สโมสรเนี่ยจะบริหารจัดการลีกกันเองคือให้ไทยลีกกับสมาคมกีฬาฟุตบอลดูแลเหมือนเดิมน่าจะดีกว่าคราวนี้ต้นตอของปัญหานะครับที่มันเกิดการประชุมและสุดท้ายเนี่ยสโมสรก็มีการโหวตกันว่าจะขอเปิดบริษัทใหม่เพื่อบริหารจัดการไทยลีก1เองเนี่ยมันก็เนื่องมาจากเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังจะเข้าสู่การแข่งขันในช่วงเลกที่2ของศึกไทยลีกและปรากฏว่าทุกสโมสรต้องการความชัดเจนว่าสมาคมและก็ไทยลีกเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าของลิขสิทธิ์ใหม่หรือว่าจะเป็นเจ้าเดิมอย่าง True Vision ที่อาจจะต่อสัญญาไหมแล้วจะให้เม็ดเงินเท่าไหร่เกี่ยวกับค่าสิทธิประโยชน์จะซื้อลิขสิทธิ์ในแบบระยะยาวไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยในที่ประชุมเนี่ยมีการยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการตอบกลับหรือให้ความชัดเจนกับทุกสโมสรได้เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ภาพจำที่มันเคยเกิดขึ้นจากฤดูกาลก่อนไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์0 บาทหรือแม้แต่การที่ทุกสโมสรเนี่ยต้องมาขายซิมให้ช่วยซื้อแพ็กเกจบอลไทยก่อนจะเอารายได้ตรงนั้นมาแบ่งกันคือทุกอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอจุดที่แย่ที่สุดมาแล้วแล้วทุกคนไม่อยากกลับไปจุดนั้นอีกซึ่งสัญญาณเตือนมันก็เริ่มแรงว่าจะมีใครซื้อลิขสิทธิ์จริงไหมยิ่งสมาคมเนี่ยตั้งโจทย์ไว้สูงด้วยนะครับว่าเจ้าใหม่ที่เข้ามาหรือเจ้าเดิมเนี่ยต้องซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยถึง4ปีด้วยกันแล้วปรากฏว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยจากค่าลิขสิทธิ์ในฤดูกาลที่เพิ่งจะจบไปเนี่ยนะครับได้ทั้งหมด220ล้านบาทรวมทุกลีกนะครับแล้วก็มีบอลถ้วยอีก2รายการแต่แพ็กเกจใหม่4ปีเนี่ยสมาคมต้องการตัวเลขขั้นต่ำในตอนแรกเนี่ยเหมือนปีละ400ถึง450ล้านบาทแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะครับก็มีการลดราคาลงมาสักประมาณ300ถึง350ล้านบาทต่อปีแต่จนถึงณวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับว่าใครที่สามารถปิดประมูลไปได้ทั้งที่จริงๆก่อนหน้านี้มันต้องจบไปเรียบร้อยเพราะตามกระบวนการข่าวที่สมาคมประกาศตามไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้มันต้องรู้ตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนเมษายนแล้วนะครับจนล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาหลังจาก16ทีมมีการประชุมกันเสร็จเนี่ยก็มีข่าวจากทางฝั่งของสมาคมเนี่ยออกมาว่ามีการขยายเวลาเพิ่มให้ถึงวันที่4มิถุนายนในการปิดรับผู้ที่สนใจจะเข้าประมูลลิขสิทธิ์บอลไทยซึ่งล่าสุดไอ้ที่เปิดมา3เจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น True AIS หรือว่า BG Sport มันก็คือ3เจ้าหลักเดิมนั่นแหละครับต่อให้เปิดวันเพิ่มถึงวันที่4มิถุนายนเราก็ต้องเข้าใจกันก่อนว่าที่ปิดวันที่4เพราะอะไรเพราะมันติดวันหยุดต่อเนื่องมาจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันที่2กับ3ที่มีวันหยุดชดเชยฉะนั้นต่อให้ขยายไปถึงวันที่4มิถุนายนมันก็มีแค่3เจ้านี้แหละครับแล้วในแง่มุมของความเป็นจริงเนี่ย3เจ้านี้ถ้าเกิดว่าเช็คกันเนี่ยผมว่าทุกเจ้าเขาคงโทรคุยกันเนี่ยเช็คไม่ยากนะครับว่าใครกันแน่ที่มีความชัดเจนที่สุดที่จะซื้อลิขสิทธิ์บอลไทยซึ่งตอนนี้ตัวเต็งมันก็คือ True Vision เหลือเจ้าเดียวเพราะตรงนี้จากการประชุมครั้งก่อนเนี่ยก็มีการยืนยันออกมาแล้วจากตัวแทนของสมาคมที่พูดว่าลิขสิทธิ์จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขมันยังไม่น่าพอใจและก็มีการกล่าวอ้างว่าเป็นของ True Vision ที่จริงๆเนี่ยมีความต้องการที่จะซื้อต่อแต่คงไม่จ่ายในราคาที่สมาคมต้องการขณะที่ข่าวใหม่ล่าสุดเนี่ยจากที่ผมอ่านในเนื้อหาของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันก็เหมือนข่าวแจกทั่วไป เป็นการบอกความเคลื่อนไหวที่ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวครับเพราะตอนนี้สิ่งที่ 16 สโมสรในไทยลีก 1 ต้องการและสโมสรในไทยลีก 2 กับไทยลีก 3 อยากรู้เหมือนกันก็คือว่าไอ้3เจ้านี้สรุปใครจะซื้อแล้วจะซื้อเท่าไหร่แล้วเมื่อไหร่จะได้คำตอบมันก็เลยเป็นที่มาว่า 16 สโมสรในไทยลีก 1 ที่คุยกันเนี่ยหนังสือของแต่ละทีมที่ส่งเข้าสมาคมเนี่ยจะมีการระบุไปด้วยว่าขอคำตอบที่ชัดเจนของสมาคมเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้หรือถ้าเกิดว่าสมาคมมีแนวทางแบบไหนที่คิดว่าดีกว่าสิ่งที่ 16 สโมสรเนี่ยเสนอไปก็คือการจะขอเปิดบริษัทใหม่แล้วดึงสมาคมเข้ามาเป็นหุ้นส่วนด้วยแต่ 16 สโมสรเนี่ยจะบริหารจัดการลีกเองก็ให้สมาคมเนี่ยทำแนวทางแล้วก็เสนอมาฉะนั้นนี่คือปัญหาแล้วก็ต้นตอทั้งหมดนะครับที่มันทำให้เกิดการประชุมแล้วก็ยื่นโจทย์นี้ไปให้สมาคมคิดและก็มีเวลาในการตอบเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเพราะถ้าเกิดยิ่งตอบช้าสมมุติว่ามีคนซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจริงๆโอเคทุกอย่างดำเนินต่อไปได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสโมสรจะหยุดนะครับทุกทีมก็ยังคงคุยและก็ทำเวิร์กช็อปกันต่อเพราะในอนาคตสโมสรเองก็อยากมีอำนาจในการบริหารจัดการลีกด้วยตัวเองเพราะพวกเขาก็ลงทุนสร้างสโมสรมาแล้วการหาสิทธิประโยชน์เนี่ยจะเป็นการแบ่งผลประโยชน์แบบเท่าๆกันในช่วงเริ่มต้นซึ่งก็มีการชี้แจงในที่ประชุมไปแล้วด้วยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาโดยหัวข้อที่ผมได้ยินมาเนี่ยคือสมาคมก็ไม่ต้องไปไหนหรอกครับก็เข้าไปเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนในการก่อตั้งบริษัทไทยลีกใหม่ขึ้นมาซึ่งถือว่าจะมีหุ้นใหญ่ด้วย 30% แต่ว่าเสียงในการบริหารจัดการเนี่ยมันจะมีคณะทำงานทั้งหมด 5 คนมี CEO 1 ซึ่งต้องดูว่าจะเอาคนจากสโมสรหรือว่าคัดสรรคนใหม่เข้ามา 2 ก็คือตัวของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่เป็นตัวแทนไทยลีกก็คือคุณนวลพันธ์ล่ำซำและก็อีก 3-5 เสียงเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนจากสโมสรสมาชิก 16 ทีมที่จะถูกส่งเข้าไปเป็นทีมงานผู้บริหารชุดแรกของบริษัทไทยลีกใหม่แล้วผมได้ข่าวว่าในชาร์ตเนี่ยเขามีการพูดถึงด้วยนะครับว่าคือสมาคมเองตอนนี้ต้องแบกค่าใช้จ่ายในการจัดไทยลีกเนี่ยขั้นต่ำก็260 ล้านถึง300 ล้านบาทรวมเงินสนับสนุนด้วยที่คุณแป้งบอกว่าไทยลีก 1 จะได้ทีมละ10 ล้านเนี่ยก็คูณ16 ทีมมันก็160 ล้านค่าจัดการแข่งขันต่างๆค่าผลิตสัญญาณทีม OB ถ่ายทอดสดนะครับทุกอย่างพวกนี้มันเป็นเงินที่สมาคมกับไทยลีกเนี่ยต้องหามาฉะนั้นสิ่งที่บริษัทไทยลีกใหม่เสนอแนวทางไปเนี่ยถ้าเกิดว่าสมาคมเข้ามาเนี่ยสมาคมไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายนี้เลยเดี๋ยว16ทีมจะไปหาเงินมาจัดการแข่งขันกันเองแล้วก็จะจ่ายพวกค่าจ้างผู้ตัดสินจ่ายค่าจ้างของการจัดการแข่งขันที่ต้องใช้พนักงานของไทยลีกหรือของสมาคมและก็แน่นอนเรื่องสำคัญคือเรื่องของ sponsorship ก็คือผู้ให้การสนับสนุนต่างๆที่จะเข้ามาซื้อโฆษณาสมมุติเอากรณีง่ายๆเลยอย่างโตโยต้าเนี่ยปกติเนี่ยให้ไทยลีกแล้วก็ทีมชาติเนี่ยผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีละ100 ล้านนะครับไม่รู้เขาแบ่งจ่ายอะไรกันยังไงก็เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังแหละเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเขามาซื้อบริษัทไทยลีกใหม่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยสมาคมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็จะรับเงินส่วนนี้ไป 30% ก็คือ30 ล้านบาทเอาไปเลยนะครับคือหักไปก่อนทันทีโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจะกำไรหรือขาดทุนส่วนอีก70ล้านบาทที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นต้นทุนที่ทั้ง16ทีมเนี่ยก็จะเอาไปบริหารจัดการลีกฉะนั้นถ้าเกิดสปอนเซอร์มันมีมากกว่า1เจ้ามันก็สามารถเอาเงินตรงนี้ทุก 10% ไปช่วยไทยลีก2แล้วก็ไทยลีก3ได้ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันก็มีหลายสโมสรเหมือนกันนะครับที่โทรมาสอบถามว่าเอาละแบบนี้โดนทิ้งหรือเปล่าสำหรับไทยลีก2กับ3ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ยังไม่เป็นแบบนั้นเพราะเดี๋ยวต้องไปคุยเคลียร์กับทางแพนบีด้วยซึ่งเป็นผู้แลสิทธิประโยชน์เพราะตอนนี้สัญญามันก็พ่วงกันอยู่ทั้งทีมชาติไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3สิ่งสำคัญก็คือว่าแผน B จะดูไทยลีก2กับ3ได้ไหมและสมาคมก็ดูไปด้วยแล้วก็มีเงินบางส่วนจากไทยลีก1ที่ไปตั้งบริษัทกันใหม่ช่วยเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอีกทางหนึ่งฉะนั้นในแง่ของการแบกค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเป็นโมเดลนี้เนี่ยทางฝั่งของสมาคมคุณแป้งก็ไปดูเรื่องของทีมชาติโฟกัสเอาเงินเข้ามาบริหารจัดการได้อย่างเต็มๆเลยส่วนไทยลีก1โอเคแหละมันก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ผมก็เข้าใจมุมของสมาคมนะครับว่าณตอนนี้คอนเทนต์ที่มันขายได้ของฟุตบอลบ้านเราเนี่ยมันคือทีมชาติบวกกับไทยลีก1แต่ว่าไทยลีก2กับ3เนี่ยมันขายไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นกลไกที่แล้วทำไมเราไม่เคยหาคำตอบกันเลยว่าทำไมมันถึงขายไม่ได้เราก็มัวแต่มานั่งขายทีมชาติกับขายไทยลีก1ซึ่งจริงๆตอนนี้ผลงานมันก็ไม่ค่อยดีด้วยของทีมชาติไทยลีก1เรื่องของความเชื่อมั่นจากฤดูกาลที่แล้วด้วยผมว่ามันก็มีผลนะในเรื่องของการจัดการโปรแกรมดังนั้นสิ่งพวกนี้ครับผมว่าโดยภาพรวมในมุมผมมันคือการสังคายนาคือหาแนวทางมาพูดคุยกันแต่มันไม่ใช่การทะเลาะกันซึ่งตอนนี้บางคนพยายามไปสื่อสารว่าทุกสโมสรเนี่ยไม่พอใจแนวทางในการบริหารของสมาคมซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันคือการแสดงจุดยืนความชัดเจนคือยื่นโจทย์ให้สมาคมพิจารณาว่าถ้าเป็นแบบนี้สมาคมแบกไม่ไหวเดี๋ยวสโมสรไปจัดการกันเองแล้วสมาคมก็ไปดูเรื่องทีมชาติซะเรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้ครับมันก็เหมือนโมเดลเหมือนที่พรีเมียร์ลีกกับเจลีกเป็นซึ่งถามว่าในช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหมันจะกำไรฟู่ฟ้าไหมทุกๆคนก็คุยกันนะครับว่ามันอาจจะขาดทุนได้น้อยกว่า10ล้านบาทที่คุณนวลพันธ์การันตีด้วยซ้ำไปทั้งที่ยังไม่ได้มีคนซื้อลิขสิทธิ์นะแต่ทุกทีมเนี่ยก็อยากลองเพราะว่าช่องทางในการหารายได้ของการประชุมเนี่ยมันจะมีหนึ่งโมเดลที่ได้พูดคุยกันก็คือสโมสรใหญ่ๆจะช่วยอุ้มทีมเล็กที่มูลค่าทางการตลาดน้อยแล้วช่องทางในการหาเงินเนี่ยมีข้อจำกัดเช่นไม่มีงบประมาณในการทำการตลาดไม่มีความรู้ในเรื่องของธุรกิจสตาร์ทอัพซึ่งตอนนี้แกนนำก็แน่นอนแหละครับเป็นกลุ่มของ BG ปทุมเป็นกลุ่มของบุรีรัมย์ที่2ทีมนี้ยอดขายเสื้อก็อยู่ใน top ต้นๆอย่างบุรีรัมย์เนี่ยคือทิ้งคู่แข่งไม่เห็นฝุ่นอยู่แล้วเพราะแมตช์นึงเนี่ยโอ้โหขายเสื้อได้เป็น10 ล้านซึ่งคำตอบในที่ประชุมเนี่ยเหมือนเขาตกลงกันว่าจะทำเป็น pool กลางก็คือเอาสินค้านะครับของทุกๆทีมเนี่ยมารวมกันอาจจะผลิตใหม่ก็ได้เอาใครจะเป็นเจ้าภาพก็ว่ากันไปนะครับแล้วพยายามทำให้มันเป็น limited edition หรือว่าทุกสโมสรเอามีของก็เอามาขายที่ช็อปกลางของไทยลีกจะเปิดที่ไหนก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันไปแต่ท้ายที่สุดเนี่ยไอ้16ทีมตรงเนี้ยพอเอาของมาลงเนี่ยขายได้เท่าไหร่ไม่ว่าทีมใหญ่จะขายได้มากกว่าทีมเล็กทุกอย่างจะถูกแบ่งคือหาร16เช่นเดียวกับเงินสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาและอาจจะมีแนวโน้มในอนาคตว่าสมมุติเกิดมีคนกลับมาซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดผ่านบริษัทไทยลีกใหม่นี้ก็จะแบ่งเงินแบบเท่าๆกันในช่วงเริ่มต้นย้ำอีกครั้งนึงนะครับแต่พอมันเริ่มมั่นคงตั้งไข่ได้ มันก็จะเหมือนกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือทีมใหญ่ที่มีแรงดึงดูดก็จะได้เงินสิทธิประโยชน์มากกว่าเพราะมูลค่าความนิยมเขาดีกว่าใครอยากเป็นแบบนั้นก็ต้องพยายามสร้างให้ได้และที่สำคัญเนี่ยทั้ง16ทีมที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของนะครับแบบเต็มๆใครตกชั้นต้องลงไปไทยลีก2เนี่ยก็ต้องออกจากหุ้นตรงนี้แล้ว3ทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาก็จะเข้ามาช่วยบริหารจัดการในฤดูกาลต่อไปและก็ต้องมีเงินประกันในการตั้งบริษัทด้วยอันนี้คือมุมของ16สโมสรที่มีการคุยกันคราวนี้กลับมาที่มุมของสมาคมนะครับก็ต้องพูดฝั่งนี้ด้วยคือมุมของฝั่งนี้ผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไม่ได้เนี่ยก็ยังมีบริษัทแพนบีที่มีสัญญากับสมาคมในการดูแลสิทธิประโยชน์ถึงปี 2571 และแพนบีเนี่ยก็การันตีรายได้อยู่แล้วนะครับว่าจะจ่ายกับสมาคมเนี่ยคือ400ล้านต่อปีก็คือให้เข้าใจง่ายๆว่าคือสมาคมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนกันในโมเดลนี้ก็คือแพนบีเนี่ยให้เงิน400ล้านที่เหลือแพนบีก็บริหารจัดการเองแล้วถ้าเกิดว่ากำไรเหลือเท่าไหร่ก็เอาไปฉะนั้นมุมนี้ของสมาคมก็คงมองว่าต่อให้มีคนซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยไอ้เงิน400ล้านตรงนี้ก็ยังสามารถเอามากระเบียดกระเสียนจ่ายให้กับสโมสรไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3ได้แต่ถ้าเกิดว่าลองคูณหารกันดีๆตัวเลขนี้มันจ่ายให้ไม่พอนะครับเพราะว่า400ล้านเนี่ยมันรวมทั้งหมดเลยคือทีมชาติไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3มันก็เลยอาจจะเป็นที่มาหนึ่งที่ทำให้สมาคมเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังด้วยเพราะว่าตอนนี้คุณมีรายได้เป็นเสือนอนกินแต่ในมุมของสโมสรเนี่ยอาจจะมองว่าถ้าเกิดมาบริหารจัดการกันด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะทำตัวเลขได้เยอะกว่านี้หรือเปล่าซึ่งมุมนี้ยังไงมันก็ต้องคุยกันให้สะเด็ดน้ำทั้งตัวของสมาคมไทยลีกด้วยที่อยู่ในสารระบบเดียวกันแล้วก็ต่อยอดถึงสโมสรทุกทีมแล้วก็มาที่ทางฝั่งของแผน B สุดท้ายจะหาทางออกร่วมกันยังไงจะมีใครยอมถอยกันคนละก้าวไหมเพื่อให้มันสามารถเดินต่อไปได้แม้ว่าโมเดลธุรกิจที่สโมสรทั้ง16ทีมเนี่ยทำเสนอกันมามันอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ดีกว่าที่เราทำอะไรแบบเดิมๆแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มันเริ่มไม่แน่นอนในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเพราะอย่างของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาก็แยกตัวออกมาให้สโมสรบริหารจัดการกันเองเกือบ40ปีแล้วนะครับแต่ทาง FA เนี่ยก็ยังอยู่ในกลไกด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยแบ่งเงินให้สโมสรดูแล้วอาจจะไม่เป็นธรรมในมุมมองของสโมสรเพราะเขามองว่าสโมสรเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนลงแรงส่วนสมาคมเป็นคนจัดการแข่งขันเนี่ยทำไมถึงได้ 50% แล้วสโมสรเนี่ยได้ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งเหมือนกันไปแบ่งกันแบบนี้มันก็ไม่แฟร์ก็เลยมีการคุยกันนะครับเพื่อหาแนวทางจนสุดท้ายเนี่ยมันก็เดินมาจนถึงทุกวันนี้แต่ถ้าเกิดใกล้ตัวสุดเนี่ยมันก็คือเจลีกของญี่ปุ่นซึ่งเขาก็มีการศึกษาแนวทางกันด้วยนะครับผมก็พยายามทำการบ้านมาพอสมควรเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าหลายสิบปีที่สมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำในโมเดลที่เราอยากจะทำเหมือนกันแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงปี 2025 เนี่ยนะครับมีการประกาศ ผลประกอบการออกมาแน่นอนมันดูติดลบนะครับจากภาพที่เห็นแต่ว่ากำไรจากการบริหารจัดการเนี่ยมันมากขึ้นผลประกอบการของ J League นะครับล่าสุดเนี่ยพวกเขาสามารถหาเงินได้สูงถึง 7,188 ล้านบาทส่วนปี 2025 นะครับคือมีการคาดการณ์ไว้ 7,461 ล้านบาทก็ตกลงมานิดหน่อยคือรายได้ของ J League เนี่ยจะมาจาก3ส่วนก็คือ1รายได้จากสปอนเซอร์2คือการขายลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดซึ่งก็จะนำเงินส่วนนี้มาใช้จ่ายในด้านต่างๆที่ตีเป็นตัวเลขแบบชัดเจนนะครับเขาทำเนี่ยไม่มี hidden agenda เลยมีค่าบริหารจัดการลีกใส่มาเลยนะครับเงินเดือนพนักงานในองค์กรเป็นยังไงค่าใช้จ่ายเป็นแบบไหนและก็เงินที่มากสุดเนี่ยมันคือการจัดสรรเงินให้กับสโมสรจากปี 2024 เนี่ยจะอยู่ที่ 2,752 ล้านบาทปี 2025 เนี่ยขึ้นมานะครับนิดนึง 2,866 ล้านบาทจะนำเงินก้อนนี้ไปจ่ายให้กับ 20 สโมสรใน J League ดังนั้นมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่ทุกสโมสรใน J League จะให้ความสำคัญกับฟุตบอลลีกมากกว่า AFC Champions League Elite ในช่วงแรกเพราะเขารู้ว่าเงินปันผลเนี่ยมันได้เยอะมากกับฟุตบอล J League ขณะที่บ้านเราตอนนี้คือมันต้องแข่งทุกรายการนะครับที่มันมีเงินเข้ามาเพราะว่าฟุตบอลไทยลีกแชมป์ก็ได้เพียงแค่10ล้านบาทแล้วค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดตอนนี้มันก็ได้เพียงแค่ทีมละ10ล้านบาทคือในมุมของทีมใหญ่เขาก็มองว่าเขามีศักยภาพในการหาได้มากกว่านั้นส่วนทีมกลางหรือว่าทีมเล็กเนี่ยก็มองว่าการตะเกียกตะกายขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดเนี่ยก็เพื่อจะมาลืมตาอ้าปากในการมีเงินสิทธิประโยชน์ที่เยอะกว่าการอยู่ลีกรองดังนั้นก็ฝากสมาคมนะครับคิดทบทวนให้ดีแล้วก็ต้องรีบให้คำตอบแล้วครับถ้าเกิดว่าไม่อนุมัติก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับสโมสรสมาชิกไปเลยว่าคุณปิดจ็อบมีคนจ่ายค่าลิขสิทธิ์มานะครับ4ปีแน่นอนแต่ไม่ต้องห่วงนะครับแนวทางในการจัดการ16สโมสรที่อยากจะเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วก็ดูแลฟุตบอลลีกเองเนี่ยยังไงมันต้องไปต่อแน่เพราะว่าวาระในการประชุมเมื่อวานเนี่ยมันก็มีประเด็นนะครับอยู่2เรื่องสำคัญก็คือเรื่องการจัดโปรแกรมที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับการทำงานของสมาคมในการบริหารจัดการที่มันไม่สอดคล้องกับโปรแกรมทีมชาติอย่างซีเกมเนี่ยไอแผนเดิมถ้าเกิดสมาคมวางไว้เนี่ยคือหยุดซีเกมเพราะมองว่าเราเป็นเจ้าภาพแต่ถ้าเกิดเป็นแผนของ16ทีมถ้าเขาได้บริหารจัดการลีกเนี่ยเขาลงมติแล้วนะครับว่าจะไม่มีการหยุดให้กับโปรแกรมการแข่งขันที่ไม่ตรงตามปฏิทินฟีฟ่าคือเป็นหลักสากลเลยแล้วก็ลงมติว่าสโมสรจะช่วยปล่อยนักกีฬาแบบเฉลี่ยเท่าๆกันเพื่อไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์พวกนี้ส่วนหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการปรับกฎต่างๆเอาเช่นเรื่องของ head to head ที่เอามาใช้ในการตัดสินแชมป์ไทยลีกก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของประตูได้เสียให้เหมือนกับที่ลีกทั่วโลกก็ทำกันอย่างพรีเมียร์ลีกซึ่งจริงๆเนี่ยมันยังมีวาระนะครับอีกหลายอย่างที่ต้องคุยกันเพิ่มเติมแต่ว่าณตอนนี้ผมก็สรุปให้ฟังได้ประมาณนี้อยู่ที่ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะหาแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเพื่อทำให้ทุกสโมสรเนี่ยไม่ต้องมานั่งระแวงว่าในทุกๆปีเนี่ยจะมีใครถ่ายทอดสดไหมจะมีเงินสนับสนุนถึงมือพวกเขาเท่าไหร่เพราะในมุมของการทำธุรกิจของสโมสรเนี่ยรายได้พวกนี้มันจะเป็นเครื่องการันตีว่าพวกเขาจะไปหาเงินจากช่องทางตรงไหนมาเพิ่มเติมซึ่งถ้าเกิดมันรู้เร็วว่าใครจะเข้ามาเป็นคนถ่ายทอดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปขายโฆษณาเพิ่มเติมซึ่งระยะเวลาพวกนี้มันควรทำขั้นต่ำเนี่ยคือ6เดือนตั้งแต่เริ่มเลข2เนี่ยมันต้องเริ่มทำแพ็กเกจแล้วนะครับในการขายสำหรับฤดูกาลหน้าและคุณคิดดูว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยอยู่รอดเพราะสปอนเซอร์เนี่ยเขาผูกปีกัน 2-3 ปีขั้นต่ำแต่ทีมเล็กๆทีมกลางตารางที่ปีนึงไม่รู้ว่าจะทำทีมแล้วรอดตกชั้นไหม ทีมพวกนี้น่าห่วงจริงๆและคิดดูครับว่าไทยลีก1ยังหนักขนาดนี้ไทยลีก2กับไทยลีก3จะขนาดไหนเอาเป็นว่าตอนนี้มันไม่ใช่การออกข่าวมาแก้เก้อกันแต่มันต้องเปิดใจคุยกันซึ่งจริง3ตัวหลักที่ต้องคุยกันอยู่แล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยคือคุณเนวินชิดชอบคุณปวิน ภิรมย์ภักดีและก็คุณนวลพันธ์ล่ำซำไม่มีทางที่จะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องทั้งหมดผมเชื่อว่าน่าจะมีการอธิบายกันให้เข้าใจหรือไม่เข้าใจในแง่ไหนก็ตามแต่ตอนนี้เวลามันงวดเข้ามาทุกขณะแล้วยังไงก็ต้องรีบเคลียร์จะเอาทางไหนก็เลือกสักทางขยับมาดูเรื่องของทีมชาติกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเราคุยเรื่องเมื่อสักครู่มันยาวเหยียดเกินไปเดี๋ยวรอความชัดเจนค่อยมาเล่าอีกทีแต่ทีมชาติเนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วครับกับการแข่งขัน2เกมสำคัญจะอุ่นเครื่องกับอินเดียแล้วเจอกับเติร์กเมนิสถานในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับการซ้อมครั้งแรกเมื่อวานที่ผ่านมาของทัพช้างศึกชุดใหญ่รายงานตัวในช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็เย็นฝึกซ้อมการสภาพร่างกายเน้นเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีเกมต่อเนื่องมาที่อิชิเลือกผู้เล่นนะครับจากคนที่มีโปรแกรมการแข่งขันในรอบท้ายๆของฟุตบอลถ้วยที่เล่นจบในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนที่เหลือบางคนก็อาจจะขาดแมตช์ฟิตในการลงแข่งขันก็จะเอาไปจับแยกใส่โปรแกรมให้มันมีความเข้มข้นในเรื่องของระบบหายใจให้มันทันเพื่อนเพราะตอนนี้ปัญหาหลักคือร่างกายของนักกีฬาเนี่ยคือมันแตกต่างชัดเจนเลยไอคนที่มีเกมเนี่ยก็เตะมาโคตรหนักเลยนะครับคือเตะมาจนร่างกายมันอยากพักอ่ะพูดตามตรงแล้วกันเพราะถ้าเกิดว่าเตะทีมชาติรอบนี้คุณจะไม่ได้พักเลยนะครับเพราะกลับมาบางสโมสรเนี่ยซ้อมต้นเดือนมิถุนาบางทีมซ้อมกลางเดือนมิถุนาเพื่อทำร่างกายไปแข่งช่วงเดือนสิงหาคมอิชิก็อธิบายกับนักบอลทุกคนนะครับในแคมป์ทีมชาติก็บอกว่าเข้าใจว่าไอ้คนทำงานหนักเนี่ยก็เล่นมาตลอดเกือบปีเล่นกับสโมสรมาหลายรายการพวกนี้ต้องฟื้นฟูร่างกายให้ดีไม่ให้เจ็บแต่หนึ่งเรื่องที่ต้องใส่ใจคือสภาพจิตใจเพราะว่าพวกนี้คือเขาทำงานมาตลอดเขาจะเครียดนะครับคือวันหยุดมันต้องมีบ้างแล้วเขาก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหรือว่าอาจจะทิ้งฟุตบอลไปในช่วงเวลาหนึ่งแต่กลายเป็นว่าพอมีทีมชาติก็ต้องมาช่วยคือไม่ใช่ว่าโดนบังคับมานะครับทุกคนอยากเล่นทีมชาติแต่มันเป็นช่วงเวลาที่อีชีเนี่ยพยายามจะถอดรายละเอียดให้มันเห็นว่าแก่นของปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไงดังนั้นไอ้พวกที่มีเกมแข่งขันต่อเนื่องเนี่ยเรื่องของร่างกายไม่ค่อยห่วงห่วงเรื่องของจิตใจมากกว่าส่วนไอ้คนที่ไม่มีเกมแข่งขันเลยเนี่ยกระหายในการลงเล่นแต่ร่างกายจะไหวหรือเปล่าเพียงพอไหมกับความเข้มข้นที่โค้ชต้องการเพราะมันสำคัญว่าอิชิเนี่ยคือบอกว่าเรียกผู้เล่นจากฟอร์มล่าสุดแต่บางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลงานกับสโมสรมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งและอิชิเนี่ยก็ต้องพยายามแก้ปัญหาจุดนี้ให้ได้คือเขาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับหลังจากการรายงานตัวว่าลีกหยุดไปตั้งแต่ปลายเดือนก่อนการเลือกนักบอลเนี่ยคือดูสภาพร่างกายเป็นหลักแต่พอตัวหลักมันขาดเยอะเนี่ยผมก็เข้าใจเขานะครับเพราะว่าไอ้คนที่เรียกมาบางทีร่างกายมันได้ก็จริงแต่ถ้าเกิดคลาสฟุตบอลมันไม่ได้ความเข้าใจในเกมไม่มีมันก็เหนื่อยก็เลยต้องผสมผสานส่วนสาเหตุที่เรียกตัวชานนท์ธรรมาจาก U23 เนี่ยคือคุยกับนิชิกายะแล้วติดตามฟอร์มการเล่นแล้วกลายเป็นว่าเด็กคนนี้อยู่ใน50รายชื่อที่ลงทะเบียนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในแผนที่มองว่าอยากจะสร้างนักเตะรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนรุ่นพี่ ที่อายุเยอะแล้วอยากจะเพิ่มปริมาณตัวเลือกให้มันเยอะขึ้นเพื่อที่จะเตรียมทีมไปบอลโลกในครั้งหน้าก็เลยพยายามจะดันนักเตะรุ่นใหม่แม้ว่าการซ้อมมีเวลาเพียงแค่2วันก่อนเตะแต่เชื่อว่าทุกคนทำได้รวมถึงเขาด้วยคือมุมหนึ่งที่เก็บตัวช้าเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้บรรดาพวกตัวหลักๆเนี่ยได้พักบ้างนะครับเพราะว่ากำศึกหนักมาคือเราเลื่อนมาเตะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันส่งผลต่อการเตรียมทีมชาตินะเพราะถ้าเกิดว่าเราจบสักประมาณกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยอย่างน้อยนักบอลพักสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วเข้าแคมป์ทีมชาติล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะมีเวลาดีกว่านี้แต่ในแง่ของระบบสากลมันก็ต้องทำให้ได้เพราะทั่วโลกเขาก็ซ้อมกันประมาณนี้แหละครับ 2-3 วันก่อนจะแข่งหากที่แนวทางแน่นอนครับเขาก็ฟังนะครับจากสื่อมวลชนด้วยจากแฟนบอลด้วยว่าตอนนี้แกว่งไปหรือเปล่าแนวทางมันเหมือนเดิมไหมจะเน้นรูปแบบวิธีการเล่นอย่างที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ไหมที่จะมี pressing มีความดุดันแต่ว่าที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงก่อนอาเซียนคัพจนถึงเข้าทัวร์นาเมนต์อาเซียนและก็ในรอบล่าสุดของการคัดเอเชียนคัพเนี่ยทีมไทยดูเล่นเอื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอิชิเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่คนที่เอามาเนี่ยมันติดทีมชาติมาแล้วทั้งนั้นเคยร่วมงานกับเขามาแล้วก็จะพยายามทบทวนเรื่องเดิมๆนี่แหละครับคือจะไม่เห็นอะไรที่วูบวาบแน่นอนในแคมป์นี้แต่สิ่งที่อยากจะทำให้ได้คือการรักษามาตรฐานที่มันเคยเป็นทำยังไงไม่ให้มันตกไปการครองบอลคุณภาพในการกดดันแดนบนไอ้สิ่งพวกนี้มันเคยทำได้แล้วมันหายไปทำยังไงจะดึงมันกลับมาคือโค้ชมาสาก็เชื่อว่าด้วยคุณภาพนักเตะไทยตัวเหนือกว่าเติร์กเมนิสถานแต่พอเล่นเป็นทีมเนี่ยทำไมมันยังดูไม่ค่อยพร้อมเพรียงทำไมผลการแข่งขันมันถึงดูแบบเหนื่อยๆสำหรับทีมไทยในช่วง 2-3 เกมหลังอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะพยายามลดข้อผิดพลาดให้ได้ขณะที่อีกหนึ่งหัวข้อของชานนท์ที่อาจจะตอบคำถามนะครับกับแฟนบอลบางท่านที่โอเคไม่รู้จักน้องด้วยนะครับแล้วก็คงคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องไปเอาเด็ก U23 มาเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันก็มี choice อย่างเช่นอภิสิทธิ์โสรดาที่หลุดชุดนี้ไปแต่ว่าทางฝั่งของอิชิเนี่ยก็จะเรียกนะมาเสริมแทนที่ศศลักษณ์แล้วก็กิติพงษ์แสนสนิทด้วยของชลบุรีทั้ง2คนเนี่ยร่างกายดันไม่พร้อมนะครับเพราะว่าการเรียกตัวกระทันหันในช่วงที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวไว้ก่อนเนี่ยผมว่าเข้าใจในมุมของนักบอลด้วยอิชิก็เลยต้องเอาคนที่ชัวร์ซึ่งชานนท์ซ้อมกับ U23 ก็เลยเป็นที่มาแต่ถามว่าจะใช้งานไหมบอกได้เลยว่าตัวหลักคืออิรฟานดอเลาะแน่นอนในรอบนี้ขยับไปดู U23 นะครับก็ซ้อมต่อเนื่องเลยตั้งแต่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกือบสัปดาห์แล้วนะครับเก็บตัวช่วงแรกก็เตรียมร่างกายเป็นหลักตอนนี้เริ่มใส่รายละเอียดแท็กติกแล้วคอนเซปต์ของนิชิกายะนะครับล่าสุดเนี่ยผมไปส่องมาเขาบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับยังจะเห็นเหมือนที่เราดูกันในโดฮาคัพที่กาตาร์ pressing แดนบนนะครับเสียบอลเล่น counter pressing กดดันอย่างหนักความฟิตต้องเข้มข้นแต่ว่าการสวนกลับ transition เนี่ยอาจต้องเพิ่มความเฉียบขาดซึ่งตัวผู้เล่นชุดนี้คุณภาพนะครับดูดีกว่าชุดที่แล้วที่นิชิกายะได้ไปเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักกีฬาจากไทยลีก1แล้วก็มีตัวจากต่างแดนที่เล่นในเจลีกด้วยซึ่งกุนซือชาวญี่ปุ่นก็ได้บอกนะครับว่าโอเคผลลัพธ์มันไม่ได้หรอกที่โดฮาครับแต่สิ่งที่เห็นคือแม้จะแพ้ทั้งหมดแต่สไตล์มันชัดว่าทีมไทยจะเล่นแบบนี้ดังนั้นตัวที่เรียกเข้ามาต้องพยายามทำสิ่งที่ เคยเห็นมาแล้วว่าโค้ชกายะต้องการอะไรใครทำได้อยู่ต่อใครทำไม่ได้ออกไปแต่ก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าโอเคถ้าเล่นไปในแนวทางนี้สักพักหนึ่งและผลการแข่งขันมันไม่ได้เนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักบอลเหมือนกันว่าเฮ้ยกูจะ press ไปทำไมวะ press ไปสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีเวทีเนี้ยจึงสำคัญในการอุ่นเครื่องภายในประเทศด้วยก็ต้องเก็บผลการแข่งขันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวนักบอลและก็ตัวของโค้ชด้วยว่าเฮ้ยแนวทางแบบเนี้ยมันเหมาะกับนักเตะไทยจริงๆนะมันเล่นได้นะถ้าเกิดเราฟิตเพียงพอรอบนี้ต้องเอาจริงเน้นหนักเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมจะมีชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียนักเตะไม่ full team แน่นอนเอาเป็นว่าจากชุดนี้ผมตีประเมินเลยเผลอๆเหลือไม่เกิน 4-5 คนเพราะว่ามันไม่ตรงปฏิทินฟีฟ่ามันเป็นช่วงของโปรแกรมลีกจะแข่งขันแล้วทุกทีมไม่ปล่อยแน่เพราะลีกเปิดสิงหากรกฎาต้องฝึกซ้อมกันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายส่วนกันยาชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกอันนี้มาแบบ full team แน่เพราะอยู่ในช่วงของปฏิทินฟีฟ่าแล้วก็ซีเกมช่วงเดือนธันวาคมก็อยู่ที่นโยบายนะครับว่าจะตกลงกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมลีกที่ตอนแรกเนี่ยมันลงล็อกว่าจะหยุดให้ซีเกมแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายมันมีการเปิดบริษัทไทยลีกใหม่ขึ้นมาสโมสรเขาก็ลงมติกันไปแล้วว่าเขาจะไม่หยุดในช่วงซีเกมแน่นอนปิดท้ายที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะสักนิดนึงแล้วกันนะครับเอาความคืบหน้าของราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์มาฝากกันหน่อยก็กระดุมเม็ดแรกที่ต้องติดมันคือตัวแทนของเลซันเวกาม่านะครับซึ่งหมดสัญญาแล้วก็ไปเปิดตัวคุมการท่าเรือเรียบร้อยคือโค้ชใหม่เนี่ยเท่าที่ประเมินมาตอนแรกโหมีหลาย choice เลยนะครับแต่ไปมาสุดท้ายไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมทราบมาแล้วกันว่าตอนนี้ที่แน่ๆเลยต้องเอาคนที่มี pro license มานั่งก่อนก็ไปลงล็อกครับใช้พี่ปอนจงสฤษดิ์วุฒิช่วยซึ่งจบ pro license ในรุ่น3นะครับจะกลับมาทำงานกับทีมในฐานะที่ปรึกษาแต่โค้ชปอนจะไม่ลงคุมเองแน่นอนนะครับก็คือเหมือนเอา pro license มาแขวนเอาไว้คราวนี้อยู่ที่ว่าลำพูนจะประเมินว่าใครจะมาเป็น head coach นี่แหละถ้าไม่คิดอะไรมากเอาความสดใหม่เข้ามาเอาความมีไฟของคนนี้ไหวไหมล่ะมิก้าชูนวลศรีเพราะว่าคลุกคลีกับทีมสมัยเป็นนักเตะด้วยแล้วก็แขวนสตั๊ดกับทางลำพูนเนี่ยแหละเลิกเล่นไปก็มาเป็น brand ambassador ของสโมสรด้วยแล้วก็ไปเรียน license นะครับที่ UEFA ฝั่งยุโรปได้ A license อนาคตเนี่ยมีโปรแน่นอนสำหรับมิก้าแต่ว่าถ้าเกิดมาตรงนี้เนี่ยมันสำคัญก็คือว่าบทบาทของมิก้าเนี่ยจะเป็นโค้ชตัวจริงได้เหรอคุณจะคุมซ้อมทุกวันได้ไหมเพราะว่าภารกิจกับสมุยยูไนเต็ดบ้านเกิดก็ชัดเจนนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยคุณก็ขึ้นไทยลีก3ด้วยหลังจากที่เพลย์ออฟในเซมิโปรและก็สามารถทำได้อันนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่เพื่อรอความชัดเจนหรือว่าอีกแนวทางหนึ่งคือวันเดเล่ชื่อนี้แฟนลำพูนน่าจะคุ้นนะครับเพราะเป็นคนที่พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก2และก็เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดจนถึงณปัจจุบันเอาจริง choice เนี่ยประสบการณ์ในการเป็นโค้ชดีกว่าทางฝั่งของบีก้าแต่สไตล์ฟุตบอลเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่อะไรที่เป็นสมัยใหม่นะครับก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ราชันโคขาวบอร์ดบริหารอย่างคุณตาลมองยังไงแต่ pro license เนี่ยวันเดเล่ไม่มีแน่นอนเอาเป็นว่าตรงนี้โค้ชปอนก็ยืนค้ำให้หมดผมเลยคิดว่าตอนนี้มันจะเหลือแค่2 choice นี่แหละครับ Finalist แฟนลำพูนจะว่าไงก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube Facebook และก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ